นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็จะมาทำการ เขาเรียกว่าไงนะ วิธีรับตัวละครฟรีๆถาวรนะ นี่เห็นตรงนี้ไหมทุกคน Free Fire World Series นะ ใส่เต็มสุดทุกตัวนะครับ วันที่1-9พฤษภานะครับ ก็ แน่นอนนะคะว่าถ้าเราเข้าเกมมานะ วันที่เท่าไหร่นะ8พฤษภาคมนะครับ เราก็จะได้กล่องตัวละครถาวรนะครับ นะ อ่ะตัวละครที่มีอยู่ในกล่องก็จะมีตามนี้นะ มีงอคงไฮยาโตะโมโค คาเพลล่า แม็กซิม ชิโร่ ราฟาเอลนะ นู่นนี่นั่นนะ แล้วก็นี่นะครับ login 1วันนะ วันที่8พฤษภาเหมือนกันนะครับ ก็รับตัวละครที่ collab ไปเลยนะฟรีๆนะ มีใจเค อาโลก แล้วก็เลยนะ โจต้านะครับ แล้วก็สกายเลือกกับโคโน่นะ แต่ผมแนะนำนะครับ ให้ใช้อาโลกดีกว่านะ เพราะว่าโคโน่เนี่ย ตอนนี้มันก็ตกสมัยแล้วนะ ก็แนะนำนะครับว่า ถ้าทุกแนะนำนะคะว่ากล่องสุ่มเนี่ย แนะนำให้แบบ นะทุกคนก็แนะนำนะครับ ให้เล่นตัวอาโลกนะ แต่ถ้าไม่อยากเล่นตัว collab นะ ก็ไปเล่นตัวอื่นก็ได้นะ ส่วนวันนี้ส่วนอันนี้นะครับ แน่นอนครับพรุ่งนี้เนี่ยเข้าเกมมารับทั้งหมดเลยนะครับนั่นก็คือตัวละครที่ไม่ได้ collab นะฟรีๆนะ ก็แน่นอนนะคะว่าทดลองฟรี3วันนะ มีหงอคงไฮยาโตะโมโคคาเพลล่า แม็กซิมชิโร่อันนี้มันต้องอยู่ในตัวละคร collab นะครับ แต่ว่า ตัวละคร collab เนี่ย เขาจะเอาตัวละครในชีวิตจริงมาทำเป็นตัวละครเท่านั้นนะ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ GM สร้างเองนะ ราฟาเอล ลูกูเอตา พาโลมา M124 เอนดูนะ แนะนำนะคะว่าเอนดูร่าง2มาเนี่ย ก็บอกเลยนะคะว่า โหดจัดประหลัดบอกแน่นอนนะ แต่ถ้าทุกคน login ได้เนี่ย ผมแนะนำนะครับ ให้เล่นลิงนะครับ ลิงนะ แล้วก็ใส่ skill อาโลกนะครับนะ แนะนำเลยนะ ใช้ลิงนะครับ ใส่ skill อาโลกกับ ดาชานั่นเองนะ สายโดดเนี่ย มีเยอะแน่นอนนะ แล้วก็ เก็บโทเค็นนะเมื่อวันที่วันนี้นี่แหละ ตอน 11โมงนะ GM ก็ได้แจกโทเค็นฟรีนะ จำนวน1โทเค็นนะครับนะ แล้วนี่นะครับ แต่ว่ากิจกรรมมันยังไม่เริ่มนะครับ กิจกรรมเนี่ย เริ่มวันที่ 8 พฤษภาคมเหมือนกันนะครับ นะ login เข้าเกมมานะครับ รับไปเลยนะ อะไรอะเหมือนจะเป็นโทเค็นนะกระจกนะ แล้วก็ข้างในจะมี carry ร่าง2นะ มี login ทำ damage นะ แล้วก็สังหาร แล้วก็อยู่ในเกมนะครับ กิจกรรมเยอะมากมายนะครับมา หมดยัง ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ก็แน่นอนนะคะว่ายังมี ภารกิจอยู่2ภารกิจใช่ไหม มันอันนี้เนี่ยเริ่มวันที่1นะ ก็คือพรุ่งนี้นะครับ นะให้ทำภารกิจไปก่อนนะ เพราะว่าการแรกเนี่ยก็มาวันพรุ่งนี้เหมือนกันใช่ไหมแต่อันเนี้ยรับวันที่8นะครับ มันจะได้รับ อันนี้จะได้รับแบบเยอะหน่อยนะ ก็คือวันเสาร์กับอาทิตย์นั่นเองนะครับ ใช่เปล่า ผมก็ยังไม่แน่ใจนะ แต่อันนี้นะวันธรรมดานะ login นะครับได้1อัน เล่นทำ damage 1,000ได้1อันทำ damage 2,000ได้2นะครับ สังหาร1ได้1สังหาร5ได้2อยู่ในเกมได้1นะ แล้วก็นี่นะทุกคน กิจกรรมก็ทำการหมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะ แน่นอนนะคะว่าถ้าใครอยากเล่นตัวละคร collab นะ ผมก็แนะนำนะครับ ถ้าอยากเล่นตัวละคร collab นะ ก็ให้เล่น อาลูกนะครับกับสกายเลอร์นะ แต่โคโน่ใครไม่อยากเล่นก็ไม่เป็นไรนะครับ ใครอยากเล่นก็เล่นได้นะ แต่ว่า patch ที่กำลังจะมาก็คือ Free Fire World Series เนี่ย โคโน่ก็น่าจะไม่มีใครเล่นแล้วนะ ก็ตกยุคแล้วนะ เพราะว่าโดน nerf นะ โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะ พรุ่งนี้ก็รับตัวละครฟรีได้นะ ตัวละครฟรีไม่ถาวรนะ เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย ก็บอกเลยนะครับ จนกว่าจะรับได้นะ1นาทีนะครับ จนกว่าจะรับได้ก็โอเคนะครับ แล้ววันที่8ถึง9พฤษภาคมก็น่าจะเป็นวันดีของสายฟรีหลายๆคนใช่ไหมนะ ได้ตัวละครนะ ตัวละคร collab นะ กล่องตัวละครฟรีนะครับ แล้วก็ภารกิจบุกพลังนะครับใช่ไหมก็แน่นอนนะครับว่ากำลังจะมาในไม่ช้านี้นะ โอเค กิจกรรมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวใหม่นะ ก็คือ M1014 นะครับ มังกรเขียวนะ เดี๋ยวรีวิวแน่นอนนะเร็วๆนี้นะ แต่ว่าดูคลิปนี้ไปก่อนละกันนะครับ ก็สำหรับคนที่อยากได้นะ ก็รับหมดตี้นะ ก็คือทุกคนเนี่ยจะได้รับตัวละครหมดเลยนะ
I love feeling the wind in my hair.
ได้รับหมดเลยนะครับ ยกเว้นมาโร่แล้วก็เซนนะครับ แต่ผมยังไม่รู้นะว่าในกล่องตัวละครเนี่ย มันจะมีไอเซนไหมนะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะ แต่ถ้ามันมีมาโร่ด้วยนะ ก็ขอให้ทุกคนได้มาโร่นะ แต่มันไม่มีหรอกนะ ถ้าดูจากภาพโปสเตอร์นะ อันเนี้ย แล้วก็จะมีโทเค็นใหม่ด้วยนะ เหมือนจะเป็นแบบเงิน600นะ คูณ3แต่ GM ยังไม่บอกนะคะ ว่ามันคือโทเค็นอะไรนะ ก็แจ้งไปก่อนนะคะ ว่าจะมีโทเค็นใหม่มานะ โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้ว เจอกันใหม่ part หน้าเย้